关。 เด็กบอลไฟแดงค่ะกระแมนตลาดแล้วดิสบายขนาดได้อยู่พี่นะยังว่าอันเข้าใกล้บอลอัน บอลค่าบอลขายสิฮะนะแล้วกัแถวบ้านกระโบเออัรอีกมั้งไหมเฮือนกับเฮือนหลังหลังเฮือนถ่เฮือนมันสิโได้แเออัรเขาโได้ยแมนอยู่ในเมืองแท้ๆแล้วกับโบด้ไก่จากในเมืองหลายงสิเจ็ดกิโลเนาะเจ็ดแปดกิโลนี่กระหอดครับรถไปสิบนาทีกระหอดแล้วจังสีเพ,พราะว่าเขาขับอัดรถรถไว้บได้แถวนี้นะ่ะ ว่ามันเป็นมันเป็นน,นอกเมืองกับโบแมนในเมืองกับโบแมนสิฮะนะสูงสุด50าิกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างที่เขาให้ครับและส่วนหลายเป็น30กิโลแหละแถวบ้านค่อยนีสามกิโลขอให้ครับนะเด็กน้อยกับพากันนั้นนั่นขี่รถลินแล้วล่ะอตชวเพราตอี่าบุดี่ิ่งพราี่าที แถวนี้มันก็มีอันห้านอันเขาเจ้าขายอันเป็นแบบแซนด์วิชเป็นแบบคือขอจีป้าเต้บ้านนอกแหละเนาะเนี่ยแถวนี้มันจะมีขอจีมันจะมีขนมมันมีห้านอาหารของกินตอนสวยเสียนะค้นกับเจ้ากับพ้ากับลูกหลานมันนางแบบมันนางกินข่าวคือบ้านนอะแหละออกไปกินข้าวเปียกบอจังสีออกไปกินเฟอกินมียังสีเนาะแบบเดียวกันท่านละนอกจากห้านอยู่แถวนี้อันนี้ก็เป็นห้านขายเครื่องเนี่ย เข้าไปเ้าก็มีหน้ามีไหนมีมีม,มีของกินของกินเป็นแบบใส่กลับใส่กล่องสิฮะนะกะบอลน,นี่ขอยกำมาล่างรดเรื่อยๆอย่างสิแล้วอยู่ข้างขวามือนี่นเนาะก็แม่นห้านขายเครื่องคือก,กันแบบห้านขายเครื่องโซเฮือนเอเฮือนอย่างสิแล้วกระบอทั้งหน้านี่เนาะทั้งหน้าขวามือบออันนี้นี่นะกะน็แม่นอัน บริษัทจัดหางาน2บริษัทเลยเนาะอยู่ทางอยู่นี่แล้วก็มีบริษัทอันเขเจ้าอันอันสวยในการเฮ็ดอันเฮ็ดความสะอาดบ้านบ่จังซีถูเฮือนบอ่หรือว่าสักเคืองล่างถ้วยล่างเทียบพาพาไปตลาดจังซีก็แมนเนาะแล้วกีหน,นัห่นหาเฮ็ดผมกม็ีปกติຂน ในคนมาล่างรถเองเนาะปกติคอยก็ไปห้านตัวนั่นแหละเมื่อน,นี้พอเด็กน้อยแล้วหมักของกินนั่นนะแล้วหมักของกินแดน,ะาาอ,นอยู่ห้านอีกห้านหนึ่งอีกกันเลยบุปไปห้านนี้ปกติห้านตัวนี้เนาะมันเป็นกากฟูกมันเป็นห้านอาหารห้าน,นัดนซูเปอร์มาร์เกต็ตของฝรั่งเนาะพวกฝรั่งเศสเนาะกับเจ้าจะมาแต่พุ่นนะ่ะนะ คือแอรแท็กมาร์ชนี่ก็เป็นนันซูเปอปร์มาร์เก็ตของพวกฝรั่งเศสคือกันอนตโตนเดลเฟียขามทางมาไฟแดงนี่ก็หอดบ้านตัวเองบางแม่มีอย่างฝรัง่งน,นี่คือมอานยูโรนเอ้าอกเคยเห็นอีนายนี่เซนเซป

Non. Cette que si c'est mon poisson où j'avais appelé Booba. Bon bah. Mon poisson. Ah oui, là, un non, pas mon bébé. Avant, j'avais attrapé un grand. Je l'avais appelé Booba. Mais on est mais jamais. Si c'est lui, on mange pas. Et moi le petit, vu que toi tu en as déjà vu, ben moi le petit je l'avais appelé Bouba. Mais attends, on pas manger le petit Quand on en mettra, ça fait, il n'y aura rien. Tu ça, manger un, Un <laughs> <À rire> bureau. Et le Non. Un bureau. Tu le c'est un S. Poisson, le son S, très Z, Z. Un bureau. Le son Z en deux voyelles, c'est un S. le son S, son, en deux voyelles, c'est deux S. Et quand c'est entre une voyelle et une consonne, c'est systématiquement un S. Qu'est-ce qu'on a les voyelles, c'est les mêmes ou pas les mêmes. Marie, c'est pas lié si c'est les voyelles les mêmes ou pas. C'est. Une voyelle consomme un S. Un qui piano. Qui un s. Deux voyelles. J'entends le son Z. Un, un, un piano. piano. Les autres sons, c'est deux S. C'est ça qui va tenir la La partie de t de de de, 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 de. un un s. Un s. Deux voyelles. J'entends le son Z. Un S. Deux voyelles. Un un l'état Deux voyelles. de